หากคุณกำลังมองหากระบะพันแกร่งที่คุ้มค่าและพร้อมใช้งานได้ทุกวัน ขอแนะนำ MG EXTENDER 2.0 Giant Cab Grand D ปี 2023 รุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย กระบะตอนครึ่ง ขับดี นั่งสบาย เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ประหยัดน้ำมัน แต่แรงบิดเหลือล้น เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขับสนุก คุมง่าย ช่วงล่างแน่น หนึบ พร้อมลุยทุกสภาพถนน จอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับบลูทูธ พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์จาก MG กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอย เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับ เบาะใหญ่ นั่งสบาย ห้องโดยสารเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ เลขไมล์น้อยพร้อมใช้งานทันที ราคาดีมาก คุ้มค่ากว่าซื้อใหม่ สนใจรีบโทรเลย 089 552 5994 หรือแวะมาดูคันจริง ทดลองขับได้ที่โชว์รูมของเรา MG EXTENDER ปี 2023 คันนี้ บอกเลยว่าของดีต้องรีบจับจอง รถสวยสภาพนางฟ้า ราคาน่ารัก ต้องรีบก่อนหลุดมือนะคะ